เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อนๆมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Veres นะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะที่สามารถโยกไปได้หลายตำแหน่งเหลือเกินนะความเก่งนี่แบบเวอร์วังมากเนาะสำหรับ patch นี้นะแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะหยิบมาในตำแหน่งของ jungle นะเพื่อนๆ คือทางด้านฮีโร่ของ Veres เนี่ยมันไปได้หมดเลยครับแล้วแล้วแบบทำได้ดีทุกเลนด้วยนะเออยกเว้นเลนเดียวคือเลน carry ที่ไม่แนะนำเนาะนอกนั้นนี่ไปได้หมดเลยฮะตัวแบบมันชงเองเก็บเองเล่นเองได้หมดอะเออคือเก่งจริงๆนะ Veres ถ้าแบบอยากจะฝึกก็ฝึกเลยครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะใช้แบก rank ได้โคตรดีตัวนี้ แต่ถ้าถามผมว่า Veres เนี่ยควรหยิบไปตำแหน่งไหนสุดใช่ไหมถ้าถ้าผมเล่นอ่ะผมชอบ support กับป่านั้นเพื่อนเพราะว่าสองตำแหน่งเนี้ยจะเป็นตำแหน่งที่พาเพื่อนเล่นได้คือถ้าเราพาเพื่อนเล่นได้แบบเราเดินเกมดีอ่ะเออเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะเพื่อนๆ คือแบบสองตำแหน่งเนี้ยสำหรับผมผมชอบนะอืมแต่ว่าไม่ใช่กลางกับ off เนี่ยจะจะไม่ดีนะเพื่อนมันดีครับแต่ว่ามันก็ต้องหยิบมาให้ถูกต้องนะตาม comp ตามอะไรอย่างเช่นแบบ เออถ้าถ้าแบบว่าทีมเราตัวบางเยอะ damage เยอะพอแล้วขาดตัวพาเล่นเนี่ยก็หยิบ Veres มาเลนกลางได้เนาะไม่จำเป็นต้องหยิบ mage มาเนาะให้ป่าเป็นพวกคีล่าเป็นซิลหรือว่าเป็นเอ่อตูเลนเนาะคือ skill mage มันเยอะอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับส่วนทางด้านของ offlane ก็หยิบมาในกรณีที่จะพลิกแก้ทางอะไรแบบนี้เนาะแต่ Veres ใน offlane มันมันแพ้ไม่ค่อยเยอะนะผมว่าที่เห็นจะๆเลยก็ฟอร์เรนตัวเดียวอะเท่าที่ผมเห็นนะตัวอื่นก็ไม่รู้ดิยานอย่างนี้ก็ไม่ชอบมั้งถ้า late game นะแต่ต้นเกมก็ได้อยู่ ก็นั่นแหละฮะลองเออเลือกตามสถานการณ์ดูเนาะอ่ะก็เกริ่นมาสักพักหนึ่งแล้วมาเข้าสู่ในตัวเกมกันดีกว่าอันนี้คือผมฟาร์มเสร็จทางด้านบนแล้วก็ล่างมาแท็กกลางด้วยเรียบร้อยแล้วนะ เออเพื่อนเราโดนเก็บไปที่เลนล่างเมื่อกี้เนาะอ่ะมา gank บนกันเลยผมว่าต้องมีประเด็นแน่นอนเรียบร้อยลัมเบอร์ตบมาบอกเลยว่าไม่น่ารอดหรือเปล่ามีหน้ายังไงฮะเปิ้งโดดไปก่อนนิดเดียวหูได้ไหมเรียบร้อยฮะสลิมเอาให้ครับสวยงามมากเพื่อนแล้วปั่นไปสองตัวจังหวะนี้ยังไงครับบอกเลยว่าไม่รอดนะโอ้โหรับไม่ไหวจริงๆครับสำหรับช็อตเมื่อกี้อ่าแล้วเหมือนจะมีบวกกันหรือเปล่าหยานเข้ามาลึกเกินไปแล้วเพื่อนก็แทกหน้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะแล้วก็ได้ shutdown มาจากหยานด้วยนะ สวยงามมากฮะแต่ว่าสกอร์ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยห่างเลยนะสี่ต่อห้า สี่นาทีแบบนี้คือ kill กันน้อยมากนะเพื่อนๆ อ่าโอเคแต่ว่ายังไงเกมก็ต้องดำเนินต่อไปฮะโอ้โห แล้วเลนล่างนี่วันเดอร์เขากดมูลาดเราเอาเรื่องจัดเลยนะจริงๆถ้าเล่นป่าแบบนี้สี่นาทีเราต้องไปหาทำบ้านทำอะไรแล้วนะเพื่อนอย่างเช่นเออถ้าจะไปทำ offlane ก็ต้องรีบไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือผมเพิ่งบวกบนเสร็จไงแล้วมันแบบเออไม่รู้จะไปทำอะไรยังไงดีมูลาดก็โดน kill ไปด้วยเนาะเมื่อกี้อืมถ้ามูลาดยังอยู่ผมจะรีบวิ่งไปล่างแล้วตอนเนี้ยอืม แต่ว่าเขาเสียชีวิตไปฮะก็ฟาร์มรอไปก่อน ก็ภาวนาว่าอย่าให้บนโดนได้แค่นั้นเอง <laughs> ถ้าโดนได้มานี่โอ้โหเล่นยากอยู่ฮะแต่ผมว่ามีสิทธิ์โดนว่ะเพราะว่าเขาอยู่กันแค่สองคนเองอะแล้วลัมเบอร์เลือดน้อยน่ะจะกลับไปรีแล้วด้วยโอ้โหสลิมผมขอโทษว่ะเพื่อนไม่น่าไปช่วยทันนะบนยังไงฮะ กำลังเออวิ่งไปนะ แต่ว่ากลางก็ต้องเคลียร์ก่อนนะผมไปไม่ได้จริงครับถ้าว่าไม่เคลียร์กลางกลัวเนี่ยเดี๋ยวหยานเขามาตีป้อมกลางเราจะเสียไปอีก โอเคต้องไปเติมแล้วฮะจังหวะนี้เหมือนจะมาช้าเกินไปป้อมบนเราโดนไปแล้วอ่าไม่เป็นไรครับเสียก็เสียเนาะเราก็มาฟาร์มต่อไม่รู้จะทำอะไรแล้วเหมือนกันแล้วเหมือนเลนล่างจะได้ kill ทางด้าน Wonder Woman นะแล้วมูลาดน่าจะเอาป้อมมาให้ได้หรือเปล่าครับแบบนี้ดูจากใน minimap นะน่าจะกำลังตีอยู่โอเคแล้วก็ได้เป็นทางด้านป้อมล่างมานะก็ถือว่าแลกกับป้อมบนเราไปแล้วกันอืมอย่างน้อยก็ไม่เสียเปล่านะตอนนี้ผมเลือกที่จะขึ้นเป็นเอ่อ Spear of Longinus นะเพราะว่าแบบอยากได้เกาะด้วยเนาะอืมก็เลยขึ้นเป็นไอจอเกาะตัวนี้มาจอเกาะสีเหลือง อ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรครับมาตีไอเต่ากลางน้ำนี่ไปแล้วกันโอเคและจังหวะนี้คิกซี่เข้าไปยกลัมเบอร์ตันต่อผมโดดเข้าใส่โอ้โห บอกเลยว่าลิเลียนี่รับ damage เป็นล้านนะเมื่อกี้คือถ้ารอดได้ก็แปลกแล้วฮะโอเคสวยงามแล้วเมื่อกี้แล้วลุ้นขึ้นป้อมกลางกันต่อเรียบร้อยเกี่ยววันเดอร์ไปได้ปั่น ulti รี cooldown บอกเลยว่าโดดใส่หยาแน่นอนจังหวะนี้แล้วยังไงโอ้โหไม่ตายแต่ว่าสลิมเอาให้อยู่เรียบร้อยฮะแล้วก็ได้วันเดอร์วูแมนแถมได้ป้อมกลางมาอีกหนึ่งบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะทีมเขาเสียหายหลายแสนนับที่เลนกลางจังหวะนี้ อ่าเลนล่างมูลาดแข็งใจไว้เพื่อนกำลังมาเติมแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหเขากลับไปที่เงาได้แล้วบอกเลยว่าสองตัวนี้นี่ไม่รอดแน่นอนนะสวยงามฮะแล้วเมื่อกี้ผมเกี่ยวค่อนข้างสวยเลยนะคือเกี่ยวไปสองตัวเลยอ่ะเออคงไม่ได้ทำอะไรแล้วฮะอ่าและจังหวะนี้ทีมเขาเสียชีวิตไปถึงสี่ตัวแบบนี้ก็มาเปิดเป็นทางด้านของ Dark Slayer ไปเลยละกันเนาะเรียกได้ว่าชิงความได้เปรียบนะเพื่อนๆเอาอะไรได้เอาไปให้หมดเลยฮะอ่าโอเคหลังจากที่ fight เมื่อกี้แล้วก็ได้ object ได้ป้อมได้อะไรกันมาหมดแล้วนะก็กลับมาฟาร์มต่อฮะคือเล่น jungle นี่เราก็ต้องฟาร์มหาเงินไปด้วยนั้นเพื่อนพยายามเอ่อฟาร์มอยู่ตลอดอย่าบวกจนลืมฟาร์มอืมแล้วก็อย่าฟาร์มจนลืมบวกด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอาฮะป่าแม่งมา gank เลยอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะโอเคเราก็ฟาร์มไปแล้วกันแต่ว่าเลนกลางใจเย็นนะเพื่อนเหมือนจะโดนปิดหรือเปล่าโอเคเพื่อนเราถอยมาได้ฮะคือถ้าใส่สุดนี่เสี่ยงอยู่ครับเพราะว่าทีมเขาก็อยู่ถึงสี่ตัวเลยตรงกลาง อ่ะยังไงจะเอามังกรอีกตัวเหรอ เอาไหมล่ะมาดิเพื่อนมา รวมกลุ่มรวมกลุ่ม ยังไงฮะมูลาดเข้าไปสไลด์จังหวะนี้แล้วมีหน้าเข้ามารอคอแน่นอนแต่ว่าผมโซนไว้ให้อยู่สวยงามฮะอ้าวแล้วไม่ถอยแบบนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะสำหรับทางด้านของมีน่ายังไงฮะเบ้งโดดไปก่อนเรียบร้อยครับแล้วก็ได้ kill เป็นทางของมีน่าไปลัมเบอร์ยกสวยมากบอกเลยวันเดอร์ก็ไม่น่ารอดไปหนึ่งคนหืมอันตรง ulti อะไรเพื่อนไม่ต้องมาชงมาชาร์จคือกลับไปนอนบอบแบบบลูทูธไปเลยนะเอาใจเย็นฮะมาดิหยานเอาหน่อยไหมล่ะฟึบฟึบโหผมก็กลัวเขาเหมือนกันนะตัวผมไม่ค่อยชอบหยานนะมันมันไม่ไหวกับหยานจริง คือตัวเขา late game โกงมากนะเอ้าแต่ว่ายังได้อยู่ฮะเป็น legendary จากทางด้านหยานมาโอ้โหแล้วยอนฟรีสวยแล้วไง <laughs> บอกเลยว่าบันเทิงนะถ้ายอนฟรีเนี่ยอ่ะโอเคตัดภาพมาที่จังหวะนี้หน่อยครับเลนกลางเหมือนจะนัวกันอีกหนึ่งแมตช์นะเปิ้งแล้วผมได้เป็นหน้าของมีน่ามาโอ้โห เกิดมาก็ตายอีกแหละ คือยอนยอนเขาฟรีตลอดเลยอะคือผมพลาดเองนะที่ว่า ไม่ได้ไปลวงเขาไม่ได้โฟกัสเขาแหละ อืม เอาโอเค จังหวะนี้ก็ภาวนาให้เพื่อนกันบ้านกันให้ได้แล้วกันเนาะอยู่อยู่กันกี่ตัวเนี่ยสามตัว แต่เขาเป็นยอนอ่ะ เออเขาเขายิงป้อมโกงอยู่ฮะเรียบร้อยฮะแล้วเป็นมูลาดสับไปได้นะ ได้ทางด้านวันเดอร์วูแมนมาเลล่ายังไงจังหวะนี้สลิม โอเค ได้อยู่ปะได้อยู่ปะ ยังไงครับ ผมบอกเลยว่าหยานไม่ได้ลำแน่นอนจังหวะนี้ เรียบร้อยไหมโอเค เอาแต่ลัมเบอร์ได้ kill นะอ่ะตัดภาพมาตอนที่ผมเกิดเลยแล้วกัน ตอนผมตายอยู่เพื่อนไปเอาก๊อตมาได้นะเพื่อนสวยงามเลยฮะ โอเค ได้เป็นทางด้านวันเดอร์วูแมนมายังไงครับ จังหวะนี้เหมือนว่ามีบวกกันยาวแน่นอนนะ เข้ามาซุ่มพุ่มก่อนนะ เข้ามาดิ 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 ยังไงหยาน โอ้โห ตัวเขานี่เลื้อยเป็นงูเลยนะ แต่ว่าได้อยู่ฮะ โอเค แล้วเป็นสลิมเก็บไปนะ เรียกเขาว่ากุชชี่หยานนะ หยานมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวแล้วโดนสลิมผมเอาหอกจิ้มล่วงไปเลยนะครับ โอเค มา ก็เรียกได้ว่าชนะ fight อยู่เนี่ยแบบนี้ แต่ว่าทีมเราก็ค่อนข้าง low ครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะสามารถขึ้นบ้านเขาได้ไหม แต่ดูจากเลือดนี่ยากอยู่ฮะ เพราะว่าเขามียอนเนาะ กลับไปรีก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากันครับเอาโอเค หลังจากที่รีเลือดมาจังหวะนี้มี fight ตรงนี้แน่นอนแล้วผมโดดใส่ไปยังไงฮะ โอ้โห เกี่ยวใครไม่โดนเลย stat ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่ายังได้อยู่นะ คือเพื่อนเราเอาให้นะ เพื่อนเราไหวครับ แต่ว่าข้อเสียของผมในตานี้นะ เท่าที่ผมเล่นเลยอะคือแบบผมไม่เคยโฟกัสยอนเลย เออจริง รู้สึกผิดมากเลยนะครับ คือยอนก็เกิดเรื่อยๆอ่ะ อืม ก็ตามนั้นแหละเพื่อน แต่ดีว่าตาเนี้ยทีมเราเอาให้อยู่ครับ เออ ทีมเราเขาเขาเอาเรื่องอยู่เนาะ ก็เลยแบบสบาย ถ้ายอนฟรีบ่อยๆ นี่ก็ น่าจะแห้ง โอเค แล้วก็ได้เป็นด้านวันเดอร์บอกเลยว่าจบเกมหรือเปล่าแบบนี้ จบไปแหละ ไป ยอนตัวเดียว ปล่อยผมจบไปเพื่อนโอ้โหดูเขายิงดิ ยิงโคตรแรงเลยเป็น carry อะไรก็ไม่รู้ แต่เข้าใจเขาได้ครับ damage มันก็ต้องมาทดแทนกับการที่เขาแบบขาตายในช่วงต้นเกมอ่ะ เออทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเจอคนที่เขาแบบยืนดีๆ ยืน position เป็นๆนี่โอ้โหบอกเลยว่ายอนน่าเกลียดมากนะ damage อ่าโอเค ก็ชนะไปนะครับสำหรับตานี้ก็เป็น Conqueror สามสิบสอง ดาวเนาะก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ไปด้วย อ่าโอเค ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ